สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ต้นซี Channel ครับและนี่ก็อยู่ใน FIFA 23 Career Mode นะครับและนี่ก็เป็น EP ที่ 12 แล้วนะครับ โดยที่ในเกมการแข่งขันนัดต่อไปนะครับ จะเป็นเกมเดเบลโพคาวรอบชิงชนะเลิศนะครับ โดยที่บูรุเซียดอร์ทมุนด์ของเรานะ จะไปเจอกับ VfL วบวกนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้นซีหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็สนามที่ใช้แข่งขันในเกมนี้นะครับ จะเป็นโอลิมเปียสตาดิโอนนะครับ เป็นสนามที่ใช้ในรอบชิงชนะเลิศเกมเดเวลโพคาวนัดนี้นะครับผม โดยที่ผู้เล่นของทั้งสองทีมก็มีความสมบูรณ์ครบถ้วนนะครับ ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับในเกมนี้ โบรุเซียดอร์ทมุนด์จะมาในชุดสีเหลืองดำนะครับ ซึ่งเป็นชุดเก่งของพวกเขา ส่วน VfL วบวกนะครับ จะมาในชุดสีขาวเขียวนะครับผม ดอร์ทมุนด์เพิ่งจะคว้าแชมป์บุนเดสลีกาไปหมาดๆเลยนะครับ ในนัดสุดท้ายของฤดูกาล 2022-2023 นี้นะครับ โดยที่ดอร์ทมุนด์ก็ได้แชมป์ไปนะ ส่วนโวล์ฟสบวกในฤดูกาลนี้ครับ ก็สามารถโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ โดยสามารถทะลุผ่านเข้ามาชิงชนะเลิศได้เลยนะครับ ผู้เล่นของดอร์ทมุนด์ก็มากันครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาโบซ่า เอนดิก้า หรือแม้กระทั่งกองหน้าของเขานะครับต้นซีมาโกลอยก็มานะครับ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นเกเกอร์โคเบลเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนโวล์ฟสบวกก็มาในชุดตัวหลักนะ ผู้รักษาประตูจะเป็นคาสติลนะครับ เซนเตอร์แบ็ก2คนจะเป็นลาคอกับบอโนนะครับ แบ็กขวาดานิโล แบ็กซ้ายลูซิลอง กองกลางตัวรับอาโนนะครับผม ยืนคู่กับสวานเบิร์นะครับ ปีกขวาวิมเมอร์ ปีกซ้ายเบกาโล กองหน้า2คนจะเป็นเอ็นเมชากับอามิลี่นะครับ ส่วนทางฝั่งบูรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นเกเกอร์โคเบล เซนเตอร์แบ็ก2คนจะเป็นเอนดิก้ากับบาโบซ่านะครับ แบ็กขวาคาตาลิโน แบ็กซ้ายเป็นเฟลองเมนดี้นะครับผม กองกลางตัวรับจะเป็นออสคารยืนคู่กับปาปาดูโปลอสนะครับ กองกลางตัวรุกมาโก้ร้อย ปีกซ้ายเบลลิงแฮม ปีกขวาบากูนะครับ กองหน้าจะเป็นต้นซีนะครับ เป็นวบวกเริ่มเคลียร์บอลก่อนนะครับ บุกจากซ้ายไปขวานะครับผม มาแล้วครับวบวกขึ้นมาที่เอนิชา ออกขวามาที่วิมเมอร์ วิมเมอร์พาบอลขึ้นมา แต่เป็นทางฝั่งเมนดี้ครับ แต่บอลไม่ได้ บอลยังอยู่ที่วบบวกนะครับ วบบวกยังเล่นอยู่ตรงกลางสนาม มาที่สวานเบิร์กจ่ายมาที่อาเมลี่ทำชิ่งกัน อาเมลี่ขึ้นมาชิปข้ามหัวโคเบลลูกนี้ แต่บอลออกหลังไปนะครับ เป็นทางฝั่งดอร์ทมุนด์ได้สวนกลับลูกนี้นะครับบอลอยู่ที่มาโก้ร้อยมาโก้ร้อยเลี้ยงขึ้นมาจ่ายมาที่ต้นซีแต่บอล ยังไปติดฝั่งวบวกครับ ออชานได้บอลกลับมาที่ต้นซียิงลูกนี้ แม่บอลออกไปครับ ไม่น่าเสียดายมากครับ นานๆจะได้โอกาสลุ้นทีนะครับสำหรับบรูเซียดอร์ทมุนด์แต่ก็ยิงออกไปนะครับลูกนี้ ออสชานจ่ายทะลุช่องมาที่ต้นซีต้นซีดึงไว้แม่ยังเป็นวบบวกแย่งไปได้เอ้าบอลกลับมาที่มาโกร้อยไม่ยังติดกองหลังของวบบวกนะครับ วบซ้ายมาที่เบกาโล ทำชิงกันเอนิชาออกซ้ายมาที่เบกาโลอีกที เป็นคาตาลิโนแย่งอ้าวลูกนี้ เบกาโลมา เบกาโลยังดึงไว้แม่แต่เป็นคาตาลิโนนะครับใช้ความเก๋าบังไว้ได้ครับ มาที่บากู เป็นวบบวกครับ ลูกนี้ บอลออกข้างไปครับผม ลาคอกจะเปิดขึ้นมาลูกนี้ มาที่เอนิชาได้บอลออกขวามาที่อามิลี่ยิงไปติดบล็อก บิมเมอร์ยังอยู่ที่เมนดี้อ้าว เป็นอามิลี่ได้บอลอามิลี่ล็อกหนึ่งจังหวะอามิลี่ดึงตอกส้นมาให้บิมเมอร์อาโนวิมเมอร์ยังครองบอลอยู่กลับมาที่อาโน แล้วก็ออกมาที่ลูซิลอง ลูซิลองมาที่สวานเบิร์กสวานเบิร์กมาที่เบกาโลเข้าไปเลยครับโอ้โหเป็นทางฝั่งวบบวกออกนำบรูเซียดอร์ทมุนด์ไป1-0ครับในนาทีที่45+4 นาทีเลยนะครับ แม่ครึ่งแรกน่าจะเป็นที่วบบวกนะครับที่ขึ้นนำไปได้นะ เป็นความผิดพลาดของกอง หลังดอร์ทมุนด์แน่เลยครับลูกนี้
Well, here it is again. The through ball is absolutely inch perfect, and then the finish is fairly simple in the end.
บอลมา ที่ เบกา โลได้ยิง จะจ่อหน้า ประตูเลยครับแล้วก็ไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับลูกนี้
That's a good goal.
เข้าไปเลยครับ เดี๋ยวครึ่งหลังน่าจะเป็นดอร์ทมุนด์ต้องหาทางแก้เกมมานะครับ และพุทธศิลป์ก็เป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกครับเป็นทางฝั่งวบวกนำดอร์ทมุนด์อยู่1-0ครับผม ออสฮานจ่ายมาให้มาโกร้อยมาโกร้อยมาที่ต้นซีแล้วลูกนี้ต้นซีวอลเล่เข้าไปเลยครับลูกนี้โอ้โห เป็นดอร์ทมุนด์ตามตีเสมอได้อย่างรวดเร็วนะครับในนาทีที่51นะครับผมจากต้นซี เดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันครับ
Well, here you can see what a good goal this is.
แม่ เป็นมาโกร้อยจ่ายทะลุ ช่องมาให้ต้นซีครับ
He hits it so cleanly, and the keeper has no chance.
จับบอลลูกนี้ แล้วก็ ยิงอัดเข้าไปเลยนะครับผม1-1ครับ
That's a great strike.
บอลสวนกลับลูกนี้แพทริกชิกเลี้ยงมาต้นซีเอ้าหลุดไหม
Absolute belter. This might be the perfect counter-attacking opportunity.
ใช้ความเร็วกระชากมา
He's in here.
ต้นซียิงเอ้าเข้าไปเลยครับลูกนี้โอ้โห2-1ครับพลิกขึ้นนำแล้วสำหรับบรูเซียดอร์ทมุนด์ ไม่ลูกนี้ เป็นความสามารถเฉพาะตัวของแพทริกชิกพาบอลขึ้นมานะครับแล้วจ่ายทะลุช่อง
Well, here's the replay, and just look how quickly they break forward once they win the ball back.
ให้ต้นซีนะครับ มาดูภาพช้าต้นซีก็กระชาก
And there's certainly no doubt about the finish.
มาแล้วก็ ยิงเบียด เสาสองเข้าไปเลยนะครับผม
He really hits it with power and accuracy. Nothing the keeper can do about that.
แปล เน้นๆลูกนี้ หมดสิทธิ์รับเลยนะเดาทางก็ผิดแล้ว เหมือนจะล้มตัวไปทางขวานะครับแต่ต้นซียิงไปทางซ้ายก็ต้องกลับมาทางซ้ายแต่มันก็ไม่ทันแล้วนะครับลูกนี้ ลูกนี้เล่นสั้นของวบวกยังอยู่ที่อาโนเอาเข้าไปเลยครับ โอ้โหตีเสมอได้นะครับ วบบวกลูกนี้2-2ครับ เป็นลูกเตะมุมเล่นสั้นมานะครับแล้วก็จ่ายทะลุเข้ามาตรงกลางให้อาโน แปรเน้นๆเลยนะครับ2-2ครับ น่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายของครึ่งหลังแล้วนะครับเปิดมาลูกนี้แม่ แพทริชิกเล่นแต่ว่ายังไปติดกองหลังของวบบวกต้นซีอียังดึงไว้ แม่ยังอาโนยังมาแย่งไปได้นะครับ และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งหลังครับ จบเกมก็วบบวกเสมอกับดอร์ทมุนด์ไป2-2นะครับเดี๋ยวจะต้องไปต่อเวลาพิเศษกันนะครับเบกาโลมาทางซ้ายเบกาโลเลี้ยงตัดเข้ามาให้เอ้าลูกเกือบไปแล้วครับในเมชาเกือบทำประตูขึ้นนำให้อีกครั้งนะครับ เป็นเตะมุมของวบบวกลูกนี้ครับ มาติเนลลี่มาป้องกันเบกาโลนะเบกาโลเล่นสั้นกับครูเซ่แล้วก็เป็นทางสั่ง ดอร์ทมุนด์เหมือนเดิมนะครับ ครูเซ่ ดานิโล เล่นชิงกันอาโนยิงลูกนี้ติดบล็อก ของบรูเซียดอร์ทมุนด์นะ ยิงอีกลูกติดโคเบลครับลูกนี้โอ้โห เซฟกันพลวันเลยครับในนัดนี้ เป็นลูกเตะมุมของวบบวกครับเปิดขึ้นมา แล้วก็เป็นทางฝั่งดอร์ทมุนด์โมงเคลียร์ไปได้ วบบวกยังได้บอลอยู่ ลูกนี้ แม่ เตะออกไป และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาทดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับ ต้นซีทะลุช่องมาให้อาเดเยมี่ได้แล้วก็ยิงเข้าไปเลยครับลูกนี้โอ้โห เป็นประตูขึ้นนำของบรูเซียดอร์ทมุนด์ครับจากอาเดเยมี่ครับกองหน้าตัวสำรองนะครับหมายเลข27คนนี้ โอ้โห เหมือนจะได้ต่อเวลาพิเศษจนถึงจุดโทษแล้วนะครับแต่ว่าในนาทีที่116นะครับดอร์ทมุนด์ก็ได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งนะครับผม เรามาดูภาพช้าอาเดเยมี่ได้บอลทางกลับซ้ายแล้วก็ยิงอัดเข้าไปเลยนะครับลูกนี้3-2ครับ ลูกนี้ออกขวามาที่ฟิลิปเล่นชิงกับเดซิเยอร์ อยู่ด้านหลังอยู่ตอนนี้ วอบวกจะทำยังไงและผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับดอร์ทมุนด์ก็สามารถคว้าแชมป์เดเอฟเบโพคาวไปได้นะครับในฤดูกาลนี้เป็นแชมป์ที่2ของฤดูกาลแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้คว้าแชมป์บุนเดสลีกามาได้นะครับ แม่ถือว่าเป็นความสำเร็จอันยอดเยี่ยมของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในฤดูกาลนี้เลยนะครับผม
Despair for the losers, but overall, the right team won today.
เดี๋ยว เรามาชมบรรยากาศการ รับถ้วยแชมป์ของดอร์ทมุนด์กันนะครับ
Knit team.
แหม
Real solidarity.
แชมป์ที่2นะสำหรับดอร์ทมุนด์ในฤดูกาลนี้ ต่อไปจะเป็นนัด ชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ
Well, this is special for everybody at the club.
หลังจากจบ
What a great moment for any young player.
นัด นี้นะ
And this is what you dream about when you start playing football.
ก็มี เบอร์ 10 ก็ทอ ร์แกนฮาซานะครับ
When you're playing in the playground, you want to win a cup.
เอดิ ก้า นะเบอร์ 13 ต้นซีใครจะเป็นวะ
Brilliant moment.
คนล่าสุดนี้
It's a special moment in the career of any footballer.
คือ ที่ได้ปลอก แขนคืออาเดเยมี่อ๋อ อาเดเยมี่นะครับ จะรับถ้วยแชมป์นะ
And now for the trophy lift itself.
จริงๆเกมมัน fix ว่าใครเป็นกัปตันจะต้องรับถ้วยแชมป์นะ
The cup winners.
ในกัปตันในแมตช์นี้นะ แต่จริงๆแล้วความจริงนี่ คือต้องเป็นกัปตัน
And you can just see what it means to those players and the manager.
ทีมตัวจริงนะ ครับ ก็อาเดเยมี่
That's fantastic stuff.
นะครับจะมายกถ้วยแชมป์ให้ดอร์ทมุนด์ รอบนี้นะครับ
There's always the element of chance in a cup competition,
แชมป์ใน ปี
but my goodness, they've taken the right with the spoon.
2022-23 สำหรับ DFB โพคาวนะครับ ก็ จะเป็น
And now they savour the moment.
บูรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับผม แหมได้ชนะเลิศถ้วยทองนะ
Full marks to the entire team, and now they get the chance to exhale and enjoy.
ผมก็ยังสงสัย อยู่เพราะว่า ของ บุนเดสลีกานะจะเป็นถาดอย่างเดียวนะ แต่ว่าบอลถ้วยนี้จะเป็นถ้วยใหญ่มาก
They've been brilliant in this competition, and so have the fans.
นะมันสวย กว่า ถาดแชมป์ของบุนเดสลี
They've really got behind their team.
กานะผมว่านะ
They've played a big part in this win.
แต่ เนี่ยไอเนี้ย สมควรจะไปเป็น
Just look at those faces in the crowd.
ถ้วยของแชมป์ลีกมากกว่านะถ้วยทองทองเนี่ย
Great stuff. Really a match made in heaven between players and fans.
แล้วถาดก็เอามา เป็นของเดเบลโพคาวก็ได้นะ
And these celebrations are going to continue for quite some time.
โอ เคครับก็ สำหรับแมตช์นี้ก็ได้แชมป์ไปนะครับ
And now the players get to relax a bit
หลังจบ เกมนี้ผู้ จัดการทีมของดอร์ทมุนด์ก็จะต้องไป
and enjoy having the pictures taken.
วางแผนที่จะเล่นนัดชิงชนะ เลิศ
Well, these photos will be cherished for years to come, won't they?
ยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกใน ฤดูกาลนี้นะครับ
Certainly ones to show your grandchildren.
ถ้าได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกนะจะเป็นทริปเปิลแชมป์ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เลยนะครับ ก็มีโอกาสอยู่นะครับ
Brekalo.
แต่ว่าต้องไปเจอกับเรอัลมาดริดนะครับ ทีมที่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลนะครับผม โดยนัดต่อไปจะมีแข่งที่อาตาเติร์กโอลิมเปียสเตเดียมนะ น่าจะเป็นสนามจากประเทศตุรกีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นตุรกีนะครับ ตัวเก่งของ
Few bigger days on the football calendar than League final day.
เรอัลมาดริด ก็ครบทีมเลยนะ ส่วนบูรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ครบ ทีมเหมือนกันนะครับ
Fans are beginning to pour into the stadium and the tension is palpable.
ก็น่าจะสูสีกันเลยทีเดียวนะครับ ในเกมนี้ สำหรับเกม รอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยน
It's Real Madrid.
ลีก
They take on Borussia Dortmund, and the action is next on EA TV Live.
ฤดูกาล 2022-2023 นะครับ แบนเนอร์หลังประตูนะจะเป็นรูปของลาอูกอนซาเลสนะครับ
It is something very special indeed to make it to a UEFA Champions League final.
ตำนานเบอร์ 7 ของเรอัลมาดริด นะครับผม ลาอูกอนซา เลสนี่เคย
Now these two teams are intent upon tasting glory.
ทำสถิติเป็น กองหน้าที่ยิงประตูในยูฟ่าแชม
Welcome to the showpiece event on the European club calendar.
เปี้ยนลีกเยอะสุดในตลอดกาลนะครับ ก่อนที่จะโดน
Derek Ray here in the commentary position,
รุดฟานิตลอยแล้วก็คริสเตียโนโรนัล โดลิโอเนลเมสซี่
joined tonight for live coverage by Stuart Robson.
ทำลายในภายหลังนะ ครับผม
It's Real.
ว่าสนามอาตาเติร์กนี่มันเล็กไปหน่อยนะ มันดูไม่ค่อยขลังเลยนะครับ แต่มันก็ไม่เป็นไรครับ เป็นรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ยังไงก็ต้องออกมาดูดีอยู่แล้วนะน่ามีลู่วิ่งด้วยเห็นไหม มีลู่วิ่งด้วยแล้วก็ เรอัลมาดริดก็มี ทั้งโทนี่โครสนะครับ
And here's the starting 11 for Real Madrid.
คนที่อยู่ข้าง โทนี่โครสน่าจะเป็นมาริโน่ หรือเปล่ามาริโน่
Well, it's a great system when played well, but it's very reliant on wide players who have the pace to run behind the opposition and fullbacks that are good going forward.
ดีอาร์ตนะ นี่ก็คือ ถ้วย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นะ ฝั่งไหน ที่ได้แชมป์นะ ก็ ริบบิ้นก็จะเป็นฝั่ง นั้นนะครับเวลาใส่นะ
Well, they certainly have both of those.
ถ้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้เป็นดอร์ทมุนด์ได้แชมป์ริบบิ้นก็จะเป็นเหลืองดำนะ ส่วนถ้าเป็นเรอัลมาดริดได้แชมป์ก็จะเป็นขาวน้ำเงินนะครับ นี่ก็คือรายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมนะครับ ตัวเก่งของเรอัลมาดริดก็คงจะเป็นเวเนซุสจูเนียร์นะครับผม แล้วก็จะมีทั้งลูก้าโมดริชโทนี่โครสนะกองกลางตัวเก่านะครับ มาพร้อมด้วยชูอาเมนี่นะครับกองกลางดาวรุ่งของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับผู้รักษาประตูก็เป็นทิโบกุกตัวนะครับ
And introducing the Borussia Dortmund side.
ส่วน ทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับก็
Well, they're starting with an attacking 4-5-1 formation with three players in advance and two holding midfielders.
มากันครบถ้วนเหมือนกันนะ ฟูลองเมนดี้ นี้ได้เจอกับ ทีมเก่านะครับเพราะว่าฟูลองเมนดี้ย้ายมาจาก
But it's important that the wide players come in to join the centre forwards at the right time.
เรอัลมาดริด นะครับตำแหน่งแบ็ก ซ้ายของ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ผู้รักษาประตูของดอร์ทมุนด์ก็ยังเป็นเกเกอร์โคเบลนะครับเซนเตอร์เป็นบาโบซ่ากับเอนดิก้าแบ็กซ้ายฟูลองเมนดี้แบ็กขวาคาตาลิโน กองกลางตัวรับ2คนเป็นออสฮานปาปาดูโปลอส
Champions League final commences.
กองกลางตัวลุก 3คนเบลลิงแฮมมาโกลอยบากูกองหน้าต้นซีครับผม เป็นทางฝั่งเรอัลมาดริดชุดขาวเริ่มเคลียร์บอลก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวา
Aurelien Tchouameni.
โมดิตได้บอลเปิดออกข้างมาให้โทบาส
Valverde. Modric carries it forward.
ดึงไว้
Well, let's see what he does next.
กลับมาที่ชวนมารีเล่นชิงกับโมดิ โทบาสยังได้บอลอยู่ออกขวามาที่บาเบเด้
Real Madrid
ออกมาที่โมดิต
statement in the final,
จ่ายมา ที่เวเนซิอุ
and it could be massively important.
สตอกให้โทนี่โคสเอ้าเข้าไปเลยครับ โอ้โหเรอัลมาดริดขึ้นนำอย่างรวดเร็วนะครับจากโทนี่โคสครับผม
Well, as you can see, what an excellent back heel this is to set up the goal.
โอ้โห เหมือนผู้เล่นของดอร์ทมุน ด์จะเป็น
And then Kroos finishes it brilliantly.
ไม่พร้อมอะไรไงก็ ไม่รู้นะครับ
He strikes the ball cleanly and gives the goalkeeper absolutely no time to react.
เรอัลมาดริดขึ้นมาแบบง่ายเลยนะ ครับ มาดูภาพช้ากัน
It's a really good goal.
มาเรื่อยๆครับสำหรับเรอัลมาดริดนะแล้วก็มาจบที่โทนี่โคสยิงเข้าไปนะครับผม1-0ครับ โทนี่โคสจับซ้ายแล้วก็ยิงด้วยขวาเน้นๆนะครับลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยไปเลย
Well, Dortmund get the ball moving again for passing lane.
เป็นโทยบาสได้บอลด้านขวามาที่บาเบเด้เล่นชิงกันกลับมาที่โทยบาส
He must finish!
บาเบเด้ลูก
And there it is!
นี้มาที่ โมดิ
An almost intuitive piece of finishing.
ตทะลุมาให้ว่าเอ้าวัน เวเนซุสครับ2-0ครับเป็นเวเนซุสจูเนียร์นะครับยิงให้เรอัลมาดริดขึ้นนำไป2-0แล้วครับ ในนาทีที่ 14นะครับ
Well, the initial save is a good one, as you can see, but unfortunately, it drops straight to an opponent.
เรอัลมาดริด ก็ทิ้งห่าง โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ออกไปอีก
A bit unlucky, really.
นะครับลูกนี้ โอ้โห เหมือนจะเป็นเกมที่ง่ายดายสำหรับเรอัลมาดริดนะครับในเกมนี้ เป็นความผิดพลาดของโคเบลนะครับรับบอลกระชอก แม้แต่ไปโทษโคเบลก็ไม่ได้ครับมันใกล้ขนาดนี้นะครับ เบลลิงแฮมจ่ายมาให้เมนดี้เมนดี้กระชากบอลขึ้นมา เมนดี้จ่ายมาที่ต้นซียิงตามน้ำเข้าไปเลยครับอ้าวไล่มาแล้วครับดอร์ทมุนด์2-1ครับโอ้โห เหมือนจะกลับมาหรือเปล่า ดอร์ทมุนด์ไล่มาแล้ว1-2นะครับจากต้นซีลูกนี้
Well, here it is again.
เฟโรเมน ดี้พาบอลขึ้นมาได้สวยเลยนะ
The through ball is absolutely inch perfect, and the finish is just as good.
ครับ ดูครับ ภาพช้ากันครับ เมนดี้กระชาก บอลขึ้นมาลูกนี้แล้วก็จ่ายทะลุช่องให้ต้นซียิงไม่จับนะครับตามน้ำเข้าไปเลยนะ
That's an excellent goal.
ถ้าจับก่อนก็มีสิทธิ์ที่จะโดนกองหลังของเรอัลมาดริดนะครับเข้ามาแย่งได้นะ ก็ไม่จับเลยครับ1-2ครับ บอลมาที่มาเรียโน่ ออกขวามาที่บาสโตนี่ดึงบอลไว้กลับมาที่โทเบส โมดิด มาที่ชัวเมนี่ และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับเรอัลมาดริดนำโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อยู่2-1นะครับผม มาโกลอย แต่ทะลุช่องมาที่ต้นซี ยังพลิกได้เอ้าแต่เป็นลูดิเกอร์ครับแย่งไม่ได้บอลอยู่ที่โทเบสมาที่บาสโตนี่ลิชิงกับโมดิต เข้ากลางมาที่ชัวเมดี้กลับมาที่โค้ดออกขวามาให้บาสโตนี่กลับมาที่โมดิตอ้าวต้นซี ลิชิงกับมาโกลอยทะลุช่องมาให้ต้นซี โอกระชากหลุดมาเลยครับลูกนี้แล้วอ้าวเข้าไปเลยครับโอ้โห2-2ครับเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับไล่ตีเสมอจนได้นะครับผมไม่จากต้นซีนะครับ ลูกนี้ใช้ความเร็วหนีลูดิเกอร์เห็นเลยนะครับลูกนี้ โอ้โห เรียกได้ว่าความเร็วต่างกันมากเลยนะครับ
Well, let's see this again.
เรามาดูภาพช้าครับต้น
This is counter-attacking football at its very best.
ซีดูครับ ตอนแรกยังเท่ากันนะแต่ลูดิเกอร์
And when he gets onto it,
เป็นไม่ทันครับต้นซีก็เลย
holds off the challenge, keeps his balance, and makes good contact with the ball.
วิ่งมาเลยนะ แล้วก็ แปเข้าไป เสาสองเน้นๆครับลูกนี้
That's a top-class finish.
โอ้โห ตีเสมอแล้วครับสำหรับดอร์ทมุนด์ อ้าวต้นซีหลุดมาลูกนี้เอาเข้าไปเลยครับโอ้โหขึ้นนำแล้วครับสำหรับดอร์ทมุนด์ขึ้นนำไปแล้วครับโอ้โห3-2แม่ เกมกลับตาลปัตรเลยครับเรอัลมาดริดขึ้นนำก่อนในครึ่งแรกทั้ง 2 ประตูนะครับแต่เป็นทาง
Well, here it is again, and the pace in which they play forward is devastating.
ฝั่งดอร์ทมุนด์นะ ไล่ขึ้นมาแล้วนี่ กลับขึ้นมานำ
It's so hard to defend against.
ได้นะครับลูกนี้โอ้
And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
โห ต้นซีคนเดิม ครับ 3-3ครับลูกนี้ขออภัยครับ 3-2ครับลูกนี้เป็นดอร์ทมุนด์นำแล้วมาดริดนะครับผม
There's no stopping that. What a great finish.
โอ้โห ดูครับดูเรอัลมาดริดจะแก้เกมยังไงครับตอนนี้ เขาดูเหมือนตัวเองจะเป็นต่อในช่วงครึ่งแรกนะครับต้นซีก็ยิงไปแล้วในนาทีที่84นะครับเป็นประตูที่28ของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ที่เล่นให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วนะครับ ให้เปลี่ยนตัวเยอะเลยครับ เรอัลมาดริดกลับมาเคลียร์ครั้งหนึ่ง ออกซ้ายมาที่เวนิซุส แม่เดี๋ยวก็โดนบาโบซ่าแย่งไปได้ครับ บากูออกขวามายังไม่เร่งครับเพราะว่าท้ายเกมแล้ว ต้นซีเอาต้นซีมาอีกยิงเข้าไปเลยครับโอ้โห4-2ครับ โอ้โห เป็นไปได้ครับ4ประตูเลยครับคนเดียวครับในนัดนี้ โอ้เป็นนัดชิงด้วยนะครับ ยิงแบบไม่จับอีกแล้วครับ จับบอลด้วยขวาแล้วก็ยิงด้วยซ้ายครับ โอ้โห เหมือนจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับสำหรับดอร์ทมุนด์ครับ
Which gives the keeper no chance.
เรอัลมาดริดจะเป็นฝ่ายเคลียร์บอลนะครับลูกนี้
So the current scoreline, 4-2.
บอลอยู่ที่เวเนซุส ขออภัยครับเป็นชัวเมนี่ครับ กลับมาที่โทนี่โคร
Well, taking into account all the stoppages, 2 minutes to be added on.
ส โทนี่โครสไปเองแต่ก็ไม่ผ่านปาปาดูโปลอสนะครับ เอนดิก้า เปิดมาให้เมนดี้ลูก นี้และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ
How about this? Borussia Dortmund have only gone and won the UEFA Champions League.
เป็นทางฝั่งบูรุเซียดอร์ทมุนด์นะ ครับสามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปได้นะครับลูก
Well, just look at the emotions out there.
โอ้โห เป็นทริปเปิลแชมป์
Joy and relief on one side, despair and heartache on the other.
ของบูรุเซียดอร์ทมุนด์ เลยนะครับเมื่อต้นซี สร้างประวัติศาสตร์นะ
But we've got the right winners here.
ครับ
They fully deserved it on the night.
ยิงคนเดียว 4 ประตู นะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศนะครับ โอ้โห เป็นไปได้ครับล้มแชมป์เก่าอย่างเรอัลมาดริดไปนะ
For these players, well, it's the night of their lives, and they're determined to enjoy every millisecond.
ครับ โดยที่ในครึ่งแรกนี้เหมือน เรอัลมาดริดจะสามารถ เอาชนะดอร์ทมุนด์ไป อย่างง่ายๆแล้ว
Well, they have to make the most of this, don't they?
นะครับเพราะว่า นำก่อนตั้ง 2-0 นะครับ
It's a great feat. What an achievement from them.
แต่เพียงทางฝั่งบรูเซียดอร์ทมุนด์อาศัยจังหวะแล้วก็
Well, they don't need to be reminded about what comes next.
ความสามัคคีภายในทีมนะ ครับโอ้โห
It's the presentation of the coveted Champions League trophy.
โอ้โห เป็นไปได้ครับ แล้วดอร์ทมุนด์ก็จะมา ยกถ้วยแชมป์นะ
Well, there's some tired players out there, but what you can be sure of,
ครับ นัดนี้ รู้สึกจะเป็นเบลลิง แฮมใช่ไหม
they'll find some energy when they get their hands on the trophy.
ที่เป็น กัปตันทีม โอเคใช่ครับ
They'll be going mad in the next few moments.
จูดเบลลิงแฮมจะยกถ้วยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ แล้ว
The Champions League winners,
ริบบิ้นก็จะเป็นเหลืองดำนะครับเพราะว่า
Borussia Dortmund.
สีประจำสโมสรของดอร์ทมุนด์คือ เหลืองดำนะครับ
Well, this is what they wanted. What a moment for these players.
แชมป์ยู ฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2022-23 นะครับผมเป็นบูรุ
They've worked so hard to win this trophy.
เซียดอร์ทมุนด์ครับ
They're feeling fantastic.
And you can feel the emotion.
โอ้ โหเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะ
It's natural to reflect on this final, but so much hard work has gone into the entire campaign.
ให้ ชมบรรยากาศ ในเกมนะครับ บรรยากาศการรับถ้วยแชมป์นะครับ
Memories, memories.
ส่วนคลิปในวันนี้ก็น่าจะจบลงเท่านี้นะ แล้วก็นี่ก็เป็น
What would a celebration be without the chance to enjoy it
EP ที่ 12 นะครับในซี ซั่น 1นะครับผมขอจบซีซั่น1ไว้ เท่านี้นะครับ
with their own supporters?
ยังไงก็ถ้าคุณผู้ชม ชอบนะครับก็ช่วยกด
These fans have certainly played their part, haven't they?
ไลค์กดแชร์กด Subscribe
They'll savour these moments.
กดกระดิ่ง ให้ช่องต้น
They've travelled far and wide to follow their team.
ซีหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ
They're loving every minute of this, and why not?
คลิปใหม่ๆต่อๆ ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในซีซั่นที่
They deserve it.
A performance of fire as well as ice.
2นะครับสำหรับซีรีส์ ต้นซีนะครับผม
They held their nerve when that was necessary.
ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ครับสวัสดีครับ
And these celebrations will run long into the night.
เดี๋ยวผมก็จะให้ชมบรรยากาศไปจนจบคลิปนะครับผม สวัสดีครับผม
Well, these are the moments they have to make the most of. It doesn't happen very often, does it? These will be photos to cherish for years to come. Brilliant stuff.
And you are looking at the best club side in Europe.